คือ
นั่นไง เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆด้วย
ขับสองแถวมันไม่พอยาไส้สินะ ถึงได้เปลี่ยนอาชีพ มาเป็นวิชาชีพแบบนี้
เอากระเป๋ามาดิเฮ้ย เอามา
อะไรของพวกคุณเนี่ย
อยู่เฉย
น้องดาววีคิดสมาย
เออ
สงสัยแบตน่าจะหมดเนี่ย เดี๋ยวพวกคุณรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมโทรเรียกรถให้มารับ
ค่ะค่ะ
เฮ้ย สองแถว จอดก่อนครับ
คุณปีเตอร์คิดอะไรอยู่เนี่ย ถึงได้เรียกสองแถว
นั่นน่ะสิ ฉันก็นึกว่าจะโทรเรียกแท็กซี่ซะอีก
พวกคุณ ผมเรียกรถให้แล้วนะ ไป คุณวาคุณไอซ์ไปคันนี้แหละ
ค่ะค่ะ
เอ้า มาสิครับ
ไอ้ขึ้นมาเร็ว
ออกรถเลยครับ
จ้า จับแน่นๆนะจ๊ะ
โอ๊ยขับดีๆได้ไหมเนี่ย
จะรอดไปถึงที่ทำงานไหมเนี่ย
โอ๊ยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยวาด้วย
โอ๊ยใจไม่ตั้งใจเราขับภาษาอะไรเนี่ย
เอาไปครับ ถึงแล้ว
เจ็บหมดเลย
หมดกันผมฉันเสียทรงหมดเลย
ยังไง ซิ่งเหมือนเดิมเปล่า
โอ้โห ยังมันเหมือนเดิมเลยครับ ขอบคุณมากนะครับพี่
เออ ไว้เจอกัน
ครับ
โชคดี
คุณปีเตอร์นะคุณปีเตอร์ จะขี้งกไปถึงไหน ฉันต้องไปทำผมใหม่เลยเนี่ย
นั่นนะสิ แขนฉันปวดไปหมดแล้วเนี่ย
เอ้า นี่ยังจัดการไม่เสร็จอีกเหรอมัวทำอะไรกันอยู่
ค่ะค่ะกำลังเร่งให้อยู่ค่ะ
สักครู่นะครับ
รีบๆเลยนะ เดี๋ยวตอนบ่ายมีนัดลูกค้าไว้
ค่ะ
ครับ
เราเครื่องเพชรตัวอย่างอยู่ไหนเนี่ย ไม่มี ไอ้กระเป๋าเครื่องเพชรที่แกถืออยู่ไหนเนี่ย
กระเป๋าเครื่องเพชร อยู่ไหนนะ
โอ้ย โอ้ย ฝุ่นเยอะจริงๆเลยเนี่ย อะไร กระเป๋าใครลืมไว้เนี่ย เปิดดูสักหน่อยแล้วกันเผื่อมีเบอร์ติดต่อ อะไรอะ เครื่องเพชร ของใครเหรอทีเนี้ยอุ้ยเขาตามหากันในวุ่นแล้วมั้ง อุ้ย ฉันรับใครไปบ้างนะวันนี้ ปีเตอร์ ต้องเป็นเครื่องเพชรของปีเตอร์แน่เลย ไม่ได้การแล้วฉันรีบเอาไปคืนดีกว่า
ใช่ครับคุณหญิงกระเป๋าใบสีน้ำตาลนะครับ คุณหญิงเห็นบ้างไหมครับ ไม่เห็นเลยหรอครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับคุณหญิง
จะเข้าไปดีไหมนะ
โอ๊ย เราจะทำยังไงดีเนี่ยฉัน นั่นมันยายคนขับสองแถวนี่ มาทำอะไรแถวนี้นะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่มี คุณหญิงว่าไง เห็นไหม
ไม่อ่ะ คุณหญิงเขาบอกว่าที่บริษัทเขาไม่มี
อุ้ยทำยังไงดีเนี่ย ถ้าเพชรหายขึ้นมา พวกเราได้สวยกันหมดแน่ๆ
เออ เมื่อกี้ฉันเห็นมีคนขับสองแถว มันมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านเราด้วยนะ
หรือว่าใหญ่แน่มันจะเก็บกระเป๋าเพชรไป
จริงด้วย แล้วที่มันมานี่มันต้องวางแผนขโมยอะไรอีกแน่เลย
โทษนะคะ คุณปีเตอร์อยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ไหน
ทำไม แกมีธุระอะไรกับเจ้านายฉัน
คือฉัน
นั่นไง กระเป๋าเครื่องเพชรที่พวกเราตามหาไงไอ้เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆด้วย
ฮะ ขับสองแถวมันไม่พอยาไส้สินะ ถึงได้เปลี่ยนอาชีพ มาเป็นมิจฉาชีพแบบนี้
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
จะไม่ใช่ได้ยังไง หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษยังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ
อ้าว คุณ นี่ฉันอุตส่าห์มาคืนนะคะ ขอบคุณสักคำก็ไม่มี ยังจะมาโบยความผิดให้ฉันอีก
โหยอย่างแกนี่นะจะเอามาคืนเพชรราคาเป็น10 ล้านแบบนี้ใครเห็นมันก็ตาลุกวาวกันทั้งนั้นแหละ ไอ้ฉันว่าเราอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าเราจับมันส่งตำรวจกันเถอะ
ได้เลยเพื่อน
เอากระเป๋ามาดิ
เฮ้ย
เอามา
อะไรของพวกคุณเนี่ย
อยู่เฉย
เอามา
โอ๊ยนี่พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย
ก็จะจับแกเข้าตารางยังไงล่ะ
แต่ฉันยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะ
ไปบอกตำรวจเองเถอะ
หลักฐานก็มีพยานก็มีแกได้ไปเที่ยวฮ่องกงแน่
นี่พวกคุณทำอะไรอ่ะ
ปล่อยฉันสิ
ก็ผู้หญิงคนนี้นะสิคะเอากระเป๋าเพชรไปแล้วก็ไม่ยอมมาคืนให้พวกเราค่ะ
ใช่ครับ มีอะไรหายไปบ้างก็ไม่รู้
ไม่ใช่นะ ฉันเก็บได้บนรถก็เลยเอามาคืน แต่สองคนนี้เขาไม่ฟังอะไรฉันเลย
อย่าไปเชื่อมันนะคะคุณปีเตอร์
ใช่ครับ ทรงแบบนี้มันต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ
พวกคุณหยุดว่าอะไรเขาสักที แล้วผมจะบอกอะไรให้พวกคุณฟังนะ ถ้าจะมีใครมาหลอกหรือว่าโกงผม คนคนนั้นคงไม่ใช่พี่ลูกหมูแน่นอน
หมายความว่าไงคะคุณปีเตอร์
นั่นสิครับ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอครับ
ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นรุ่นพี่ที่ผมสนิท และผมก็นับถือเขาเหมือนพี่แท้ๆของผม ขอโทษนะครับ พี่หมู
เฮ้ย ไอเตอร์ ไปไงมาไงเนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ผมเอาเครื่องเพชรไปให้ลูกค้ามานะครับ แต่รถดันมาเสียซะก่อน
เอาเหรอ มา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 ขึ้นรถพี่ไปส่ง
โอ้ยพี่หมูนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย มีน้ำใจแถมยังชอบช่วยเหลือคนอื่นอีก
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอก
ตั้งแต่เรียนจบผมก็ไม่ได้ติดต่อพี่ไปเลย ขอโทษด้วยนะครับพี่หมู
โอ้ย แกกับฉันมันตัดกันไม่ขาดหรอก ไปไปไปรีบไม่ใช่หรือไง
งั้นรบกวนหน่อยนะพี่ ขอบคุณครับ
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ได้ขโมย หรือจะเอาอะไรทั้งนั้น
คุณลูกหมูคะ พวกเราขอโทษนะคะ
ใช่ครับ พวกเราเข้าใจผิดจริงๆ อย่าถือสาพวกเราเลยนะครับ
พอได้แล้ว พวกคุณสับเพร่าลืมกระเป๋าเครื่องเพชรจนของเกือบหาย แทนที่พวกคุณจะพิจารณาความผิดของตัวเอง กลับไปโยนความผิดให้คนอื่นเขา แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหน
อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะคะ ขับสองแถวมันก็เป็นอาชีพที่สุจริต หาเลี้ยงครอบครัวได้ เหมือนกับอาชีพของพวกคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเอาเวลามาดูถูก หรือด้อยค่าอาชีพของคนอื่นเลยค่ะ
คุณลูกหมูคะ คุณปีเตอร์ พวกเราขอโทษค่ะ
ครับขอโทษนะครับ พวกเราสัญญานะครับ ว่าพวกเราจะปรับปรุงตัว
คงไม่แล้วล่ะ ผมจะไม่ยอมให้ร้านของผม มีพนักงานอย่างพวกคุณเด็ดขาด เสียใจด้วยนะครับ ผมไล่พวกคุณออก
ไล่ออก
ไม่ได้นะคะคุณปีเตอร์ คุณปีเตอร์จะไล่พวกเราออกไม่ได้นะคะ
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
พวกคุณสองคนออกไปจากร้านผมได้ และก็เอาของของผมคืนมาด้วย
เพราะแกคนเดียวเลยไอ้สับพลาดจะไล่เรื่องอะไรเห็นไหม
อย่ามาโทษฉันนะ แกก็อยู่ฉันเหมือนกันนั่นแหละ
โดนไล่ออกแบบนี้ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ฉันยังผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่เลยเราจะหาเงินได้ที่ไหนล่ะทีนี้
คุณครูคะ ลุงภารโรงเนี่ยนะคะ จะมาสอนภาษาอังกฤษ
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณครูภาษาอังกฤษคนใหม่
<laughs>
ถึงเวลาแก้แค้นแล้วน้องดาว
จัดเลยโฟม ชอบฟ้องครูดีนะ
ได้แล้วโฟมน้องดาว
เอามานี่เลย นิชาจัดการ
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะโฟม
หรือจะต้องให้เป็นฉันฮะนิชา
เอาไปสิ
ก็ได้
นิชา
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่านิชาจะเป็นคนทำ โฟม ใครเป็นคนสั่งให้นิชาทำ
ไม่รู้ค่ะ นิชาใครสั่งเธอ
คือ หนูทำเองค่ะคุณครู อย่าไปโทษเพื่อนเลยค่ะ
ทำโทษเลยค่ะคุณครู
ได้ งั้นฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งหมดทุกคน ข้อหาอยู่แก๊งเดียวกัน
ได้ไงล่ะคะคุณครู
ทำไมจะไม่ได้ เพราะพวกเธอโกหกกันทุกคน จะพูดความจริงกันไหม ไม่งั้นตี
โฟมเป็นคนสั่งค่ะ
วิว น้องดาวเป็นคนต้นคิดค่ะ
วิวเป็นคนหาขยะมาค่ะ
นิชาเป็นคนทำค่ะ
โฟม น้องดาว เธอเป็นเด็กทุนของโรงเรียนนะ น่าจะทำตัวให้เหมาะสมหน่อย นิชาเขาเพิ่งเข้ามา เสื้อผ้าเขายังไม่มีเงินซื้อเลย แต่เขาก็ไม่ได้ทุน เธอคิดเอาเองก็แล้วกัน ครั้งนี้ครูให้อภัย แต่ครั้งหน้า เธอโดนแน่
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่ง สัปดาห์นี้ ครูวิชาภาษาอังกฤษไม่อยู่ ไปอบรมวิชาการที่เชียงใหม่ แต่ไม่ต้องดีใจไปหรอกนะ เพราะจะมีคนมาสอนวิชาภาษาอังกฤษแทน
เอ๊ะ ใครจะเข้ามาสอนแทนเหรอคะคุณครู
ขออนุญาตครับคุณครู เรียกผมหรือเปล่าครับ
อ้าว มาพอดีเลย นี่ไง คนที่จะมาสอนภาษาอังกฤษแทนครูปรีชา
คุณครูคะ ลุงภารโรงเนี่ยนะคะ จะมาสอนภาษาอังกฤษ
ทำไม เขาเป็นภารโรงแล้วทำไม เขายังไม่ทันได้สอนเลย ก็โวยวายซะแล้ว ลุงต๋อง งานภารโรงยังเหลืออีกเยอะไหม เด็กๆจะต้องเข้าเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะ
อ๋อ เหลือทิ้งขยะอย่างเดียวแล้วครับคุณครู
โอเค เดี๋ยวทิ้งเสร็จแล้วไปสอนนักเรียนนะ
ได้ครับคุณครู
นี่โฟมน้องดาว อย่าทำแบบนี้เลย
นี่ถ้าโดนทำโทษขึ้นมาเราไม่เกี่ยวด้วยนะ
ไม่เกี่ยวได้ไง อยู่ในเหตุการณ์ก็ถือว่าสมรู้ร่วมคิด
โดนแน่
น้องดาว
อย่ายุ่งหน่านิชา
น้องดาว ดันประตูเข้าไปอีกนิดนึง มันกว้างเกิน
โอเค
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณครูภาษาอังกฤษคนใหม่
มันจะเกินไปแล้วนะ พวกเธอมีอะไรจะพูดอีกไหม
คุณครูคะ คุณครูเอาภารโรงมาสอนภาษาอังกฤษหนู เขาจะสอนได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่พวกเธอติดกันแค่เรื่องนี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ คนที่จะสอนภาษาอังกฤษก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ
ได้ ลุงตองคะ
ครับคุณครู Good afternoon, student. My name is Tong. I come from Nonthaburi. I'm a new teacher for you.
อึ้ง อึ้งเลยสิ ฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งสองคน น้องดาวและโฟม โดยการตัดทุนของเธอทั้งสองคน
อะไรนะคะครู ไม่นะคะ แบบนี้หนูก็ไม่มีเงินเรียนสิคะ
ใช่ค่ะครู
กลัวไม่ได้เรียน แต่พฤติกรรมของพวกเธอเหมือนคนไม่อยากเรียน
คุณครูครับ อย่ายกเลิกทุนเด็กเลยครับ สงสารเขา
ขอโทษนะคะลุง ลุงมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินเรื่องทุนของหนูคะ
นั่นน่ะสิ เป็นแค่ภารโรงแท้
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ก็ในเมื่อลุงต๋อง เขาเป็นคนให้ทุนพวกเธอ
จริงเหรอคะครู
ๆเป็นไปได้ไงคะครู
เงินเดือนภารโรงอย่างลุง ถึงแม้มันจะน้อย ลุงไม่มีครอบครัว ลุงก็เลยแบ่งเงินส่วนนี้เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน โดยมีทั้งหมด10ทุน โดย2ทุนในนั้น ก็คือพวกเธอ
ขอโทษค่ะลุงต๋อง
ไม่เป็นไรลูก พวกหนูยังเด็ก ยังต้องเติบโตและเรียนรู้อีกเยอะ ลุงไม่โกรธหรอก
ขอบคุณค่ะ คุณครูคะ หนูยอมรับโทษค่ะ
หนูด้วยค่ะ
ฉันทำโทษพวกเธออยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วง พวกเธอทั้งสองคนต้องสอบภาษาอังกฤษให้ได้เกรด4ไม่อย่างนั้นฉันจะตัดทุนของพวกเธอ
ได้ค่ะคุณครู หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
สู้ๆนะโฟม
สู้นะน้องดาว คุณครูต๋องคะ เริ่มสอนพวกเราได้เลยค่ะ
ได้เลย นักเรียนที่รักของครู